สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาอยู่ป่ายางพี่น้อง <laughs> ป่ายางก็บ่มีใบว่าแต่ต้นตายบัดใดแท้ใบมันโลน ตอนนี้วุ้นก็อยู่ในรถ คันถามหาตีเล็กก็พู้นล่ะพี่น้องย่างนำก้นรถตัดอ้อยอยู่พู้นไกลๆพู้น วุ้นก็นั่งท่าเพิ่นอยู่ในรถ เพิ่นบอกว่าอยู่ในรถนะห้ามออกไปแล่นเล่นอยู่ไสเด้อว่าซั้น แต่ว่าสิลักออกไปเดะพี่น้อง เพิ่นว่าให้อยู่ในรถแต่ว่าสิลักออกไป <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ ทางนี้เขาเจ้าบ่ทันได้ปิด ทันได้ปิดหน้ายางอยู่ หน้ายางผ่านอยู่นะนี่ แต่ถ้าเป็นสวนของวุ้นนะ ให้คนอื่นกรีดนะ ตะปุตะปิอย่างงี้กินแกนหมดเลย อู้ เหม็นขี้ยาง เดี๋ยววุ้นสิพามาเบิ่งรถอิหยัง วุ้นนั่งเบิ่งแต่โดนแล้วแต่วุ้นบ่ได้ลงมา อ๋อ มันเป็นรถ รถ ไอ้ เป็น เป็นรถ อั่น ไว้เครื่องเป่า เป่ารถตัด วุ้นก็สงสัยอยู่ว่ารถหยังคือเครื่องอิหยังจั่งซี้ ไสล่ะ เอ้า รถตัดอ้อยหาย อ๋อ พู้น เขาตัดสวนพู้น พู้นอยู่ไกลไกลพู้น อันนี้ก็เป็นป่ามัน สไตล์วุ้นก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง วุ้นสิอยู่แต่ในรถ วุ้นบ่ค่อยได้ไปถ่าย เพราะว่ามันคาย มันคายแรง ก็เลย อยู่ในรถท่า เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องรอเดะ เพราะว่าเราไปไสบ่ได้เนาะ ก็เลยเหงาเหงา ย้าน เอฟ ซี ลืมก็เลยหาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ มีแต่ป่า ว้าย ตกใจเบิดง่าไม้ตกห่ากินหัวมันนี่ มาเด้อขวัญเอ้ย มื้อคืนฝนตกอยู่ทางใดฝนตกแหน่น้อ ลืมซื้อน้ำแข็งใส่ถัง เครื่องดื่มยังบ่ โอ้ เครื่องดื่มยังเหลือ เครื่องดื่มยังเหลือแต่ว่าน้ำแข็งไม่มี เดี๋ยวต้องไปจอดซื้อนะจ๊ะ เครื่องดื่มนี้กินได้ บ่ได้ใส่ยาเบียร์พี่น้อง แต่ว่าน้ำแข็งบ่มี อื้อ โอ้ย หนีบมือเจ้าของ ย่างเลาะๆแหละๆไปซั้นล่ะ แม่นเขาฆ่าถิ้มผัวก็นำมาบ่เห็นดอกพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน แต่สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือ เราก็อยู่ในรถเนาะ วุ้นก็สิอยู่แต่ในรถบ่ออกไปไส อักอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้สตาร์ตเครื่องเพราะว่าอากาศบ่ค่อยร้อน คลิปนี้ก็สั้นสั้นพี่น้อง คลิปนี้บ่มีสาระ บ่มีสาระหยังเลยสำหรับคนที่บ่มักเราเนาะ <laughs> เขาเจ้าเบิ่งจักมันก็ถ่ายหยังให้เบิ่ง อันนี้พาเบิ่งบรรยากาศท่าผัวพี่น้อง ผัวมาปล่อยถิ้มอยู่ในป่า คันแม่นมีคนมาลักพาตัวนี่เบิดเลยนำหาบ่พ้อดอก เพราะว่ามันอยู่ไกลกัน ผัวก็พู้นติอยู่ไกลไกลพู้น ห่ามีโจรมาลักมาหยังมาลักพาตัวนี่จบ หาศพบ่พ้อดอก อีหลี เว้าอีหลี เพราะว่าหยัง เขาย่างนำก้นรถปานมันบ่ได้ยินเสียงหยังดอก เมียก็อยู่นี่แม่นเขาลากคอไปฆ่าแล้วลืมข่มขืน <laughs> ฆ่าแล้วลืมข่มขืนว่าติเว้าตาหลิโตนแท้ แม่นเขาฆ่าข่มขืนหมกป่าไว้ก็หาบ่พ้อพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะ อยู่ในรถอย่าออกไปไส เพราะว่าเขาไปเฮ็ดงาน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร บ่มีหยังเลย มาเม้ามอยหมอยหยองพอหอมปากหอมคอ พอ เอฟ ซี ถามหาเนาะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ